สวัสดีครับเว็บไซต์คลองด่านคาทอย .com ครับผมวันนี้เราจะรีวิวรถแมคโครตักดินนะครับผม ตัวนี้ราคาถูกมากแถม เดี๋ยวเรามาดูระบบกันเลยนะครับผม ตัวนี้ตักดินไฟฟ้านะครับโดยโยกคันโยกตรงนี้ เดี๋ยวเราสตาร์ทก่อนผมยังไม่ได้สตาร์ท ยกขึ้นยกในช่วงตัก อีกข้างหนึ่ง ไปฮะ เลื่อนๆเลยทีเดียวเชียว อันนี้คันเร่งขับเองก็ได้ขับไฟฟ้านะครับกดสวิตช์เกียร์ก็เหมือนรถแบตเตอรี่ทั่วไปเลย เดินหน้าถอยหลังปกติเลย ปุ่มข้างๆนี่ก็เป็นปุ่มเปิดปิดสตาร์ท ตัวนี้ก็เป็นเพลงในตัวเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับผม เนี่ย ประมาณนี้ส่วนที่นั่งกว้างนะครับ แล้วตรงนี้เป็นที่กั้นตกแล้วก็มีที่พิงนะครับสามารถถอดออกได้อีกแล้วก็มีด้ามเข็นเราสามารถเข็นให้น้องได้อีกนะครับผม ด้านหลังจะมีที่เก็บของนี่ นะฮะ แล้วก็มีรีโมทให้ด้วยโอ้แต่รีโมทน่ารักมากเลยยังกับเพจลิงก์ นี่นะฮะมันจะมีตัวเบรกแล้วก็เดินหน้า ถอยหลัง ประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว เบรกเท่านั้นเองครับผมง่ายๆนะฮะ ทีนี้ราคาไม่แพงราคา 1,790 บาทเท่านั้นเอง โอเค ตัวนี้เข้ามาน้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ